สบายดีดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีครับ เราท่านได้ไปใสครับ เก็บของ แล้วแล้วล่ะครับ ของตาแล้วครับทีมงานกสิ อาบน้ำอาบท่ากินเขาวก้อนเดินทางครับวันนี้เดินทางไกลสี่ร้อยกว่าโล ไปอำเภอบ้านกวดครับ จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ยเลาะประเทศเขมรผมครับ จากอิสานเหนือหอดอีสานใต้ทวนเลยครับ บรรยากาศ ช่วงเช้า ช่วงเก็บของ เสียมล่าผ้าจากกัน โรงเรียนบ้านช้างมิ่ง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครพี่น้อง มื้อคืน กสิคนบักแปดแสนครับมื้อคืน โอ้ สุดยอด ได้งานเพิ่มอีกสามงาน เขาเจ้าจ้างต่อ ปีหน้าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อยู่วันที่ห้าเมษา ปีหกเก้าครับ ก่อนสงกรานต์ อยู่ในพันนานี่แหละครับ แต่จำชื่อบ้านบ่ได้ครับ อยู่ในพันนานิคมนี่แหละ เดี๋ยวเอาเสียวบอกอองตวนไปส่งบ้านมันติมือนี่ กลับบ้านที่ทางบ้านกรวดอำเภอบุรีรัมย์อะ
ผมอยู่ชัยภูมิ
โอ้ตีโอ้ยว่ามันย้ายไป แถวประโคนชัยเหรอแม่
ยังเลยยังไม่ได้ย้าย
ยังไม่ย้ายโอ้ เล่นู่ยังอยู่
ทอดปลา
ปลาสมบักอยู่ว่านน่ะติ
นี่ทอดไดโนเสาร์
ไอ้ไดโนเสาร์
อืม
ก็บ่เห็นหำมัน
นี่ไดโนเสาร์ เจ้าเบิ่งมาแนมหนา หมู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 
บรรยากาศเก็บของเมียนของครับพี่น้อง ตอนนี้ อยู่โรงเรียนบ้านช้างมิ่งเด้อ บ่ท่านได้ไปไสครับแต่ไกลสีเดินทางแล้วครับ ยิ่งเง่าครับ อาลาดอาลาดพุ่นละ พังโคนว่าลิด วังสามหมอ ไปอิหยังอะ สีธาตุติครับ หรือว่าเขาหนองกรุงศรี หนองกรุงศรี ออกคำม่วง คำม่วงก็สิ คำม่วงไปย่างตลาดสารคามครับ โอ้ยยิ่งเง่าว่าปีพยัก สตึก บุรีรัมย์ประโคนชัย บ้านกวดพี่น้อง <laughs> ผ่านเส้นนี้แหละครับแล่นตรงดี สุดยอดแห่งการเดินทางนะครับมื้อนี้ เงาอาลาด ย้อนแห้งบรรยากาศเอาพี่น้องเก็บขยะเมียนขยะบัดนี้หลังจากคนหลายครับเมื่อคืน ผมมาร้านแตกแท้ ผมไทยผมไล่ได้ข้าวเดียวพี่น้องสัญญาณเน็ตบ่มีเลยครับคนใส่ คนใส่หลายละสัญญาณเน็ตบ่ได้เลยครับเลย ไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งข้าวเดียวนึงครับ ไปโอกาสหน้าครับ อันนี้ทางด้าน ทีมงาน พี่น้องผู้ดูแลเรื่องขยะทำความสะอาดกำลังเฮ็ดทำความสะอาดครับแดดร้อนคือเก่าบัดนี้ ประทับใจแห้งเพิ่นเมื่อคืนม่วน คัก ฟ้อนเต้ยสอดแจ้งโคโล เกือบไผละหนึ่งคู่ กับพ่อใหญ่แหลมเนี่ย พ่อใหญ่แหลมเนี่ยห้อยเกือบกู อย่ามาเถียงเอาเกือบกูกูสิเกือบกูสิตีหูเอาเด้พะนะพ่อใหญ่แหลมมา มุกสระอูเด้ตำนาน มุกสระอูเสียงอีสานเนี่ย แล้วท่านมาพ่อแหลมกับแม่นุ่ยไปงาน ไปงานศพพ่อของแม่นุ่ย พ่อไงกับพ่อเฒ่าพ่อใหญ่แหลมล่ะครับ <laughs> ผู้ผู้ไปผู้ไปเผากันนี่ว่ามันซ้ำกันปกติอายุก็ได้ อ๋อ พ่อแหลมไปไปเผาศพพ่อเฒ่าครับ อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวกินข้าวกินน้ำเดินทางครับ บุญเลิกแล้วก็เงียบเหงาสิล่ะพี่น้องธรรมดา เพิ่นบุญมันหยังดอกเพิ่นเอาเพิ่นเอามาลงเพิ่นก็ได้บนบานศาลเก่าไว้เพิ่นเอามาลง จ้างหมอลำมาลงแล้วก็เพิ่นสิหาเงินเข้าซอย วัดคริสต์นี่ครับอยู่ตรงอยู่ข้างๆนี่แหละครับวัดคริสต์ ที่ทีมงานเฮาไปพักแรมนี่แหละอยู่ฝั่งนี่แหละ เป็นวัดของศาสนาคริสต์ครับ ที่ผู้ขาไปว่านเอ้ยไปว่านพะนะ ไปตึกแหนูเลยก็เว้าผิดดิพี่น้องไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเมื่อวานที่อยู่ สุสาน ก็มีแต่ศพของ ศาสนาคริสต์ทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศตอนนี้ตอนนี้แดดร้อนครับ ที่บ้านสังสี สังกะสีหน่วยนี่ที่ที่พ่อแต้มเล่าประกาศหา คนงาน อันนี้สีประจำอยู่ทาง เนี่ยทางสกลนี่มีครับ แต่ก็เป็น ทีมงานของสาวน้อยครับไปหน้ารถคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นของสาขาของพ่อแต้มเสียนนท์ครับเนี่ย ทีมงานสังกะสีนี่ แล้วอีกคันหนึ่งก็ประจำอยู่พุ่นละจัตุรัส อยู่บ้านเสียนนท์พุ่นละ แล้วเพิ่นมีงานต่อบ่รู้บ่ได้ถามเพิ่นพี่น้อง ทีมสังกะสีก็ดี อาเซียน ระวังแน่ถ้าไม่เสียบลูกชิ้นครับขวดแตกแล้วเนาะแม่ ขวดแตก
ขวดอันรถเหยียบนะ
แม่น
ใส่ในถุงนี่รถบ่เห็น
รถบ่เห็นแล้ว กระเทิงลังเทียขันมีงานอยู่ทงหน้านี่โอ้ยเป็นตาสั่งคือหยังนี่ ขันอยู่ไฮ่หน้าขวดแตก ขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดอีหยังสัมปปีล่ะ
หกบาทหกบาท หกบาทหกบาท
แตกแล้วเหลือตนอันพวกเขาเจ้าเฮ็ดนาแม่ยามไปหว่านข้าวหว่านน้ำแหม อันตรายแฮงนี่มันเหลียวบ่เห็นแม่ครับมันอยู่ในขี้ดิน แม่นยามหว่านข้าวเพิ่นบ่ค่อยใส่รองเท้าบูทคือยามมันมีน้ำแล้วเด้ หว่านข้าวก็ย่างตีนเป่าตีนเปิ่มนั่นแหละหาไปเหยียบซะเนาะ คิดแล้วเสียวแทน แต่บักหอยก็เสียวแล้วบักหอยเชอรี่เปียกแข็งๆ
อ๋อที่ที่เหยียบมันเป็นแผล
แม่น
เจ็บแสบขนาดที่หอยที่หันเขาเหยียบ
บรรยากาศครับพี่น้องใกล้สิเดินทางแล้วครับ ไกลแห้ง ไกลกับพักผ่อนพักไปนำกันได้ดอกเพอมัน มื้อแลงบ่มีงานแสดงครับ หลังจากบ้านกวดแล้วเราไปสุวรรณภูมิไป สุวรรณภูมิเราก็สิบ่ได้โดดไปชัยภูมิอีกเตรียมบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่น ชัยภูมิ แล้วก็ไปโคราชครับ เห็นเบิ่งได้สี่ห้าคิวประมาณนี้ นอกจากนั้นก็ ส่วนมากก็หลังจากนี้ก็เป็นบุญบั้งไฟแล้วครับบัดนี้ บุญบั้งไฟครับ เดือนห้าบุญสงกรานต์เล่นแป้งเดือนหกบุญบั้งไฟเล่นขี้ตมครับ เอาสิทธิ์พี่เหย้าข่อยนั่งอยู่ไสล่ะ วันนี้มีดาราไปนำเลยพี่น้อง สิทธิ์พี่ยาว เอาบังเบนมากเมื่อไหร่ยัง โอ้มันเป็นรัฐเฮาอยู่พุ่นบ่
บ้านยี่สิบสามเลย
มันตื่นไปนี่ ตื่นไปว่าท่านตื่นเออท่านตื่นนอนต่อ อยู่นี่ซะปังล่ะปีหน้าสิได้มาอีกอยู่ตัว ปีหน้าสิได้มาอีกอยู่อยู่โลด ปีหน้ามาอีกอยู่ไหม อยู่นี่ผัดเย็นก็มูคือว่าล่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพูนพูน